บ่เต็มใจหรือบ่ใจบ่ทันเต็มร้อยก็มาเบิ่งซะก่อน คันมั่นใจเฮาจะค่อยไปเฮ็ด เขาบ่ทันตกลงใจเต็มร้อยก็ไปโจๆ ไว้ซะก่อน
แรกนี่คือเฮาเห็นลูกเพิ่นสิมาเฮ็ดให้
แม่น
ในความคิดนี่ ทีแรกนี่เฮ็ดนาเฮา เฮายังคิดอยู่
แม่น
คิดทีแรกนี่คิดจั่งใดแหน่พ่อบาดกับเฮ็ดนาเฮานี่
นาเฮานี่มันก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ นามันก็คือเฮ็ดมาหลายปีแล้ว มันก็ ครับ แต่พอได้อยู่ได้กิน ขายก็พอเล็กๆ น้อยๆ ไป เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดี ก็เลยว่าลองหันมาลองปลูกต้นไม้ลองเบิ่ง เป็นจั่งใดว่าซั่นดอก กับบักพร้าว กับกล้วย กับหยังไปนี่ละ กับบ่อปลา ไปจั่งซั่นละ
เพราะว่าทีแรกเฮานี่ก็ยังทำใจบ่ทันได้อยู่
แม่น
ครับผม จั่งใดเนาะ
มันสิเฮ็ดถิ่มหรือเฮ็ดเอาเนาะ ก็จนว่าพุ้นล่ะ
โอ้ ทีแรกเนาะ
เออ
พอเฮามาเห็นคู่มื้อนี่เด้พ่อบาดนี่
ม่วย มันได้ลงทุนไปหลายเติบแล้วก็สิปรับปรุงเอาแหน่ว่าซั่นละ มันก็เหลียวเบิ่งมันก็สิคือๆ อยู่
ครับ
มันก็คือจั่งเขียวดีอยู่นะ
ครับผม กลายเป็นบาดนี้มีความสุขบ่พ่อกับเฮาได้เห็นป่าพร้าว
เออ
กับแต่ก่อน
ดีใจ ดีใจ
ครับผม
เออ ยังว่าขออีกจัก 2 ปี ยังว่า
จั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ในป่าพร้าวเฮา เพราะว่านี่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันกำลังถอกจั่น เพราะว่ามัน
เพราะว่าบ่าวนองนี่ก็มาติดตามผลงานของพ่ออยู่ตลอดเนาะพ่อเนาะ ได้เข้ามาเบิ่งสวนพ่อตั้งแต่เริ่มบ่ทันแถวนี้บ่ทันมีหน่วยอยู่
แม่น
ได้กินทีแรกคือต้นแรกนั่นล่ะ อยู่เฮียนเนาะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ ต้น 6 ปีนั่นล่ะ
มาปีที่อีกนี่ มาอีกปีนี้ เบิ่งครับพี่น้องครับ บักพร้าวของพ่อนี่เริ่ม เบิ่งทีละพุ้นน่ะ เป็นจั่น เป็นหน่วย ทั้งเขานี่คือเป็นจั่นเบิดแล้ว มาปีหน้านี่ย่านห้อยเต็มเนาะพ่อเนาะ แต่ว่านี่
ว่าอยู่นั่นล่ะ
ความรู้สึกของเฮานี่ก็คือ ดีใจบ่พ่อบาดได้เห็นบักพร้าว
เออ ดีใจ ดีใจ
เนาะ
ดีใจ
ครับผม โอ้ พ่อครับ บาดนี่เป็นป่าไผ่เก่าเฮาบ่นี่
<laughs> ป่าไผ่เก่าเฮานี่ล่ะ ก็พ่อนี่ล่ะ เอามาปลูกเอง ไปเห็นของเขาเจ้ามันเกิดดี
ครับผม
มาบาดนี่มันเกิดดกหลายบาด มีแต่จะฆ่าถิ่มบาดนี่
<laughs>
เออ มันอันนี้กกไม้เด้กอมัน
กินบ่หวาดบ่ไหวบ่พ่อ
เออ กินบ่หวาดบ่ไหวแล้ว
เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง อุ้ย ทีแรกนี่ก็คือเอามาปลูกไว้กอเดียว
แม่น ยังน้อย
ๆ ขยายออกไปเบิดเลย
เออ ขยายออกไปหมด
บ่ออกเห็ดบ่พ่อนี่คือเย็นแท้นี่
ก็บ่มีเลยอะเห็ด
บ่
เออ
เป็นตามีเห็ดปวกเนาะ
เออ เป็นตามีเห็ดปวก มันบ่มี นี่
พุ้นน่ะ หน่อไม้บัดนี้แฮงแต่บ่ได้กิน แฮงแต่แซงขึ้น
เออ นี่ล่ะ เพิ่นมาเพิ่นก็มาตัดไว้นี่
โอ้
มันหลืบมาแฮงโพด แต่ว่ามันมีมาอันนี้แท็งน้ำ เออ
โอ้ นี่คือระบบน้ำเฮา เฮาก็เอาขึ้นมาใส่แท็งนี่ไปนำ
เออ เอาลงใส่บ่อพุ้นนำ เอามาใส่แท็งนี่นำ
ครับผม อู้ นี่เด้พี่น้อง เพิ่นก็ต่อแบบเฮ็ดแท็งสองแท็งเนาะพ่อเนาะ
เออ
แท็งน้ำของเฮานี่
สองแท็งล่ะ
ครับ
เอาโครงการเฮ็ดกับลูกเองนั่นล่ะ
โอ้ เฮ็ดสองคนเลย
เออ
โอ้ มาทางนี้แฮงแต่ ห่วย แฮงแต่ออกหน่วยหลายแต่ละพ่อ
<laughs>
เนาะ
ออกอยู่
เบิ่งทีละอ่อนต้อนนั่นแต้นจะพูดครับ หน่วยละ ห่วย
ทีแรกมันก็
สามสี่หน่วย ห้าหน่วยอยู่เด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เริ่มของเพิ่นแล้ว เบิ่งทีละพี่น้อง เริ่มจะเห็นผลผลิต แล้วก็เห็นหน่วย เฮาได้ชิมแล้ว จักหน่อยนี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปสู่พี่น้องกินเลย
<laughs>
หาผู้ใดอยากเข้ามานี่ก็คือ เข้ามาเล่นนำได้เนาะพ่อเนาะ
มาได้ มาได้
ครับผม
เออ บ่ได้ไปไสดอก อยู่นี่ละ
ก็คืออยู่ท่งไฮ่ท่งนาเฮาเลย
เออ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ ก็บ่ไกลกันกับบ้านปานใดดอก ประมาณจักโลหนึ่งนี่ละ
คู่มื้อนี่เข้าบ้านจักเทื่อบ่พ่อบ้าน
มื้อละเทื่อก็มี
โอ้
เออ ลางเทื่อก็บ่ได้ไป ลางเทื่อก็สองเทื่อก็มี
ครับ
เออ แล้วติดธุระเฮาอยากได้
ครับผม
สิ่งของออกมา ปรับปรุงนี่ละ มาอยู่นี่ละ
กลายเป็นอยู่นาซะหลายกว่าเลย
แม่น
ลมเย็นดีเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย เย็นนะ
อากาศนี่บ่ต้องเปิดพัดลมเลย
เออ
โอ้ย เข้าท่า
มาพี้นี่ลมแฮงผิวดี บัดแฮงแต่เย็นดีบาดนี่
ครับผม อากาศถ่ายเท
อากาศถ่ายเทดี
ครับ พ่อครับ บ้านเฮาเฮ็ดเกษตรนี่พ่อว่าเมื่อยบ่ครับ
เมื่อยก็คือบ่ปานใด
โอ้
มันของเฮา เฮาก็บ่ได้เร่งคือไปเป็นลูกน้องเขานะ
ครับผม
เออ เฮาเฮ็ดของเฮาเอง เมื่อยเฮาก็เซา เออ มีแฮงเฮาก็สู้
ครับผม
เออ นี่ก็พ่อปลูกมันผู้เดียวละ
โอ้
นี่ของสิเบิ่งมานี่
ครับ
เป็นเดือดลูก เป็นแต่ผู้ส่งมา
ครับ
พ่อก็เป็นปลูกลูกเดียว
คือลูกชายเพิ่นส่งมา
เออ
วางแผนไว้คือกัน
เออ
เพื่ออนาคต เพราะว่า
จากเพิ่นละวางแผน
ครับ
ก็จะได้เฮ็ด
เพราะว่าจั่งใดเฮาก็สิบ่ได้อยู่ตลอด
เออ แม่น
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเกษียณหรือว่าเฮา
เออ
มีผลประโยชน์แล้วอยู่ในสวนเฮานี่ อาจจะกลับมาเฮ็ดแล้วก็ต่อยอดเอา
แม่น
ได้เลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อก็ 70 กว่าปีแล้วเด้อ
<laughs>
76 77 ปีแล้วเด้
ครับผม
เฮ็ดบุกรุกสู่ไว้ท่าลูกอยู่นี่
พ่อครับ มีลูกจักคนบ่ะ
ห่วย มีลูกสองคนน่ะ ผู้หนึ่งก็เสียไปแล้ว กับแม่ก็เหลือลูกผู้เดียวนะ ผู้ชายบ้านเหลืออยู่นี่
เหลืออ้ายผู้เดียว
เออ เหลือผู้เดียว
เพิ่นกำลังมาเล่นนำบางวันอาทิตย์จังหั้นเนาะ
แม่น แม่น
บ่าวนองได้เห็นกันกับเพิ่นอยู่ครับผม
เออ
นี่ก็คือได้วางแผนไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเพิ่นก็จะกลับมาอยู่กับพ่อ
เออ วันอาทิตย์มื้อนั้นก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่าเพิ่นก็อยากไปเห็นทุเรียนภูเขาไฟเขาแหน่ ไปเบิ่งดินดอนเขาแหน่ ก็เบิ่ง
โอ้
ผลละรากหมากไม้เขาแหน่ เป็นจังไดว่าซั่นดอก มันก็ดีของเขาอยู่ เออ
ครับ ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเล่นนำพ่อนี่ มาได้บ่ครับพ่อบาด
มาได้ มาได้
ครับ
อยู่ประจำ บ่ได้ไปไสดอก เพราะอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าคนอยู่ผู้เดียว
ครับผม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากเฮ็ดจั่งซี้ก็เข้ามาเบิ่งของพ่อก่อน
เออ
ค่อยไปตัดสินใจเฮ็ด
เออ ถามได้
ครับผม เพราะว่าที่แรกของพ่อนี่ก็คือ เพิ่นเฮ็ดที่แรกนี่ก็ทำใจบ่ทันได้คือกัน
เออ บ่แล้ว
<laughs> แต่ว่าคู่มื้อนี่ล่ะคือความสุขเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ได้กลับคืนมา
ได้กลับคืนมาละบาด
ครับผม
แต่ขออีกแค่ 2 ปี
ครับ
เท่านั้นละ
ค่อยว่ากันใหม่เลย
ว่ากันบาดนี้
ครับผม โอ้ โซนนี่คือเป็นโซนหนองสาบ่พ่อบาด
หนองสา หนองปลาละ
ครับผม หนองสา หนองปลา
แม่น
อุ้ย พ่อ ต้นไม้ต้นนี้ คือแบบนี้พ่อบาด
<laughs> มดแดงบ่
<laughs> เบิ่งนี่ล่ะพี่น้องนี่ ส่ำสิกินไข่มดแดง
<laughs>
เอาถาดมาตรงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สั่นๆๆ เลย บ่ต้องแหย่ยาก
เออ อยู่ต่ำๆ นี่ล่ะ เตี้ยๆ นี่ล่ะ
ครับ เบิ่งครับผม กลายเป็นพ่อเพิ่นว่า บ่ได้เอามาเลี้ยง กะส่ำเอามาเลี้ยง
เออ
มีต้นไม้ปึ๊บ เพิ่นเข้ามาอยู่เอง
เออ เพิ่นมาอยู่เองเพิ่นดอก
ครับผม โอ้ โซนนี้ก็คือเป็นป่ากล้วยล้อมรอบอยู่
ป่ากล้วยล้อมรอบกับกกไม้นี่ละ
ครับ
ละมุดหมู่นี่ละ
โอ้
กำลังลงอยู่หมู่นี่
โอ้ นี่คือกำลังจะปลูกละมุดบ่พ่อ
เออ เออ
นี่ครับ
ปลูกเซาให้เต็มหมด หมดมันปลูกก็เซา
โอ้ ม่วนนี่เป็นป่าบักละมุดแล้ว ครับผม ข้างนี่ก็จะมีทั้งกล้วยทั้งต้นไม้ป่าเนาะพ่อเนาะ
เออ
สลับกันไปเลยครับเด้อล้อมรอบเลย
สลับกัน
คือมาทางนี้จะเป็นต้นละมุดแล้ว
เออ
ปลูกไว้หลายๆ อย่าง โอ้ นี่หนองสาเฮานี่ ที่แรกนี่ปูผ้ายางบ่พ่อนี่
ปูผ้า ย้านกันพัง เพิ่นก็เลยบ่อยู่
เพิ่นก็พังลงคือเก่า
พังลงคือเก่า ครับ แต่หากยังหลายอยู่ดอก น้ำนั่นกวบอยู่
เป็นดินแนวใดพ่อ บ้านเฮาคือย้านพัง
ดินทราย ดินทรายนี่ล่ะ ทรายเม็ดน้อย เม็ดธรรมดาเฮานี่ล่ะ
โอ้
เออ
ครับผม
อันนี้ก็ยังท่วมหัวอยู่ดอก
โอ้ นี่คือเฮาเอาน้ำมาพักไว้บ่อนี่ก่อน
แม่น
แล้วก็ค่อยสูบน้ำจากบ่อนี่ไปหดสวนต่างๆ เลย
เออ
ครับ นี่ครับ ที่แรกนี่ก็คือมาวางแผนทางหลังนี่ละก่อน
เออ เออ วางนี่ละก่อน
พุ้นแผงโซลาร์เซลล์อยู่พุ้น
เออ
ปาเวลานั้นนี่ก็คือ น้ำเต็มขึ้นมาแล้ว บาดนี้ก็สิออกไปสู่นาข้าว
เออ ออกไปนี่ละ ไฮ่นี่ละ
ฝั่งทางนี้คือปลูกป่าละให้เป็นนาข้าวบ่พ่อวะ
แม่น
เลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะ
แม่น
พุ้นครับพี่น้องครับ ปลูกป่าฝั่งทางนี้ เพราะว่าทางพุ้นป่าบักพร้าวเต็มหมดแล้ว
แม่น ป่าบักพร้าวเต็มหมดแล้ว
โอ้ ครับพี่น้องเบิ่ง
<laughs> ทางนี้ก็ยังทยอยมีกกกล้วยกกพร้าวมาอยู่คือกันนั่นละ
โอ้ ครับ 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 กล้วยเฮานี่ก็ยังหลายปีนี่ก็ยังสิได้กินอยู่เด้ล่ะพ่อ
เออ เออ แก่แล้วล่ะ นั่น มันเพราะอันนี้ล่ะ
จักหน่อยก็สุกแล้วเนาะ
เออ บ่ทันได้ตัดมัน ให้มันอันนี้ซะก่อน
สิได้เป็นของหวานให้เฮาตัวนี้
เออ
โอ้ ส่ำสิกินของหวานก็บ่ยากตัวพ่อนี่
เออ ก็บ่ยากนี่ล่ะ
โอ้ เอายังแซมกกบักพร้าวไว้อยู่ตัวพ่อ
แซม แซมมานำเรื่อย
ๆ รอบไปเบิดเลย
กัน
โอ้ กันกำแพง
อ้าว บ่หักแต่เขาเขาแล้วบ่เนาะ
โอ้ ทั้งที่ลมเนาะพ่อเนาะ
เออ
ลมมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลมมาบาดนี้มันก็กล้วยมีเครืออยู่นี่
โอ้ย เครือใหญ่ตัวละพ่อ
มันหัก หักลงแล้ว หนัก มาตัดเอาแล้ว
หนักเครือตัวนั้น
<laughs>
โอ้ จักโซนทางนี้เฮายังได้มีกล้วยได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ทาง
บ่อึดดอก
บักม่วงนี่ บักม่วงหยังพ่อนี่
ห่วย ม่วงอันไหนล่ะ ก็ลูกส่งมาคือกันล่ะ
โอ้ ปลูกอย่างเดียวคือกันเลย
พวกเขียวเสวยเขานี่ล่ะ
ครับผม ส่งมาให้พ่อแล้วก็ พ่อก็เอามาปลูกเลย
มาปลูกเลย
ครับ
ปลูกหมดสุดเขตของเจ้าของนั่นล่ะ
โอ้ เบิ่งพี่น้อง 8 ไร่เด้อพี่น้องเด้อนี่
<laughs>
ย่างมาแต่พุ่น สุดพุ่นเลย เฮ็ดเป็นโซนป่า แล้วก็เป็นโซนป่าพร้าว
เออ
ก็ได้อยู่ฮ่ม โอ้ ตะกี้คือสิยากแน่ตั้งแต่ทีแรกแม่นบ่พ่อ
ยากแน่แต่ทีแรก
คุมื้อนี่กลายเป็นย่างเบิ่งแต่ผลผลิตเฮาเลยบาด
เออ
อยู่กับฮ่มกับเงาเลย
อยู่กับฮ่มไปหมดล่ะนี่
ทีแรกนี่แปลนเออเติร์ดเลยบ่พ่อ
แปลนเลยแหล้ว ก็เป็นกันหน้านี่เลยติ เออ คือทุ่งนาหมู่นั่นล่ะ
แบบจังซี่เลย
เออ
เบิ่งพี่น้อง แต่ทีแรกเนี่ยแบบนี้ บาดเอาไปเอามา คุมื้อนี่ก็เลยกลายเป็นป่าไม้อยู่กับคันนาเนาะพ่อเนาะ
เออ
นี่เบิ่งพี่น้องครับ ผู้ใดว่าเฮ็ดไร่นาสวนผสมบ่พ่อ
ไร่นาสวนผสม
ครับผม เบิ่งของพ่อติล่ะ
ไร่นาสวนผสม นาแปลงใหญ่พร้อมละ
โอ้
เออ เขาเป็นกลุ่มคือกัน
ครับผม กลายเป็นเบิ่งพี่น้อง ผู้นำคันนานี่คือเป็นต้นไม้ทั้งเบิดเลย 4 ปี
เออ
แล้วก็บักพร้าวของพ่อนี่เริ่มจะได้
<laughs>
จักหน่อยอีก 2 ปีได้ขายแท้ ช่วงนี้ยังได้กินอยู่ พ่อว่า
เออ
ต้นสะแบงบ่พ่อนี่
ต้นสะแบง
ต้นยางเฮา
ต้นสะแบงเฮา
ต้นสะแบงเนาะ
เออ
โอ้ ขึ้นเองบ่นี่หรือปลูกคือกัน
มันเกิดเอง
โอ้
เพราะว่ามีแม่มันอยู่นี่แล้ว
โอ้ นี่ต้นใหญ่เพิ่น
แม่น
กลายเป็นในขูลงมา เกิดขึ้นจักหน่อยก็ได้เก็บเห็ด โอ้ย พอตัวนี้
ตัดถิ่มไปหลายแต่เด้
บ่ครับ
เออ หลาย อันนี้เอาไว้หลายบ่ได้ บางทีนี่คือมันหลายจังซี่ล่ะนี่
โอ้ เฮาต้องเอาออกนำ
เอาออกนำ
หลายก็บ่ดี นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ พ่อครับ บาดนี้สุดท้ายนี่พ่อสิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรครับพ่อ
คันบ่เต็มใจหรือบ่ใจบ่ทันเต็มร้อยก็มาเบิ่งซะก่อน แนะนำถามวิธีการเฮ็ดเบิ่งก่อนก็ได้ นำมาเบิ่งก่อน คันมั่นใจเฮาจะค่อยไปเฮ็ด เขาบ่ทันตกลงใจเต็มร้อยก็ไปก็โจะๆ ไว้ซะก่อน
ครับ
หาเบิ่งตามคลิปเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไว้ เพิ่นถ่ายให้เบิ่งนั่นละ
ครับ
สถานะ
ครับผม เฮาก็ค่อยลงมือทำแล้วค่อยตัดสินใจเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
หรือว่าอยากเฮ็ดแล้ว ยังบ่ทันฮู้หม่องเฮ็ดอยู่ มาเบิ่งของพ่อก่อน ค่อยตัดสินใจก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องเด้อครับเด้อ ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ เนาะที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
สวัสดี
ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ